เราครับจากท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ ท่านรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับพร้อมด้วยคุณบิว เจ ซี นะครับแล้วก็ เจ เจ muaythai ฟิตเนสแอนด์ปอซาวน่าที่ขอนแก่นครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎพร้อมด้วยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับนี่ครับเป็นรายนามครับผู้สนับสนุนให้กับแชมเปี้ยนคนเก่งครับของ ทู ฟอร์ ยู ครับ
ติดตามกันเลยนะครับยกนี้ยกสามแล้วนะครับฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวเกงสีแดงครับ ลูกหลานจากบุรีรัมย์ครับเมืองมวยครับ ส่วนรุ่งกิจนี่ถือว่าเป็นจอมฝีมือจากแดนใต้อีกคนหนึ่งครับ สมัยก่อนนี่ตอนเป็นแชมป์มวยรอบนี่โอ้โหเข่าเหนียวหนึบเลยครับแต่พอโตขึ้นมาครับก็เปลี่ยนสไตล์นะครับเป็นมวยฝีมือ มาซ้อมอยู่เพชรยินดีไฟนี้เป็นไฟที่สองนะครับรุ่งกิจ ฟลุ๊คน้อยขยับเป็นจอมพลิกล็อกนะครับในช่วงระยะหลังออกอาวุธได้ไหมครับตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการต้องแยกเลยนะครับวันนี้ใช้หัวหน้าชุดเลยนะครับกรรมการยงศักดิ์ณสงขลาครับ
อ้าว มาบนเวทีนะครับซ้ายไปก่อนรุ่งกิจฟลุกน้อย ขย้ำขย้ำขย้ำตีไหม อยู่ตัวไหนยังตีไม่ได้นะครับฟลุกน้อยกรรมการยงศักดิ์แกะแยกเอาเดิน หาเรื่องหาเรื่องทะเลาะหายใจรถต้นคอไปฟลุกน้อยเอานายเอารุ่งกิจแม่อืม แม่ก็ยังไม่มีเหลี่ยมตีนะครับฟลุกน้อย
อ่ะยกที่สามครับมาแต่ดูแล้วมาเริ่มจะจับจังหวะกันได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้จงอ่างหวงไข่หรือเปล่าครับเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนฟลุกน้อย เดิน เนี่ย ซ้ายมาคนละแข้งคนละแข้งครับ
เก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับฟลุกน้อยเบ่งขึ้นมาครับหนึ่งร้อยสามสิบสามขึ้นมาสามสิบห้าครับส่วนรุ่งกิจนี่ในช่วงระยะหลังเนี่ยก็จะต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้ชิงแชมป์ก็เลยต้องบีบ มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับอ่ะตีได้ไหมครับ วงในยังยังยังไม่ชัดหักเททิ้งไปเลยครับ รู้แล้วรู้รอดไปครับ
เอาชนอีกฟลุกน้อยนะครับ รุ่งกิจนี่ ระนองนะครับเป็นนักชกชาวไทยมุสลิมนะครับนับถือศาสนาอิสลามนะครับ ฝ่ายแดงฟลุกน้อยน้ำเงินรุ่งกิจ
นี่ครับ ว่า ชิงจังหวะกันอยู่แล้วครับ อือนี่ครับ ว่าเขาบอกว่าถ้าฟลุกน้อยครับว่าต้องเดินต้องเดินให้ติดครับเดินให้เร็วครับเพราะว่านี่ครับมามารอชิงจังหวะกับลุงกิจนี่ครับมาแข้งซ้ายถึงก่อนครับเพราะฉะนั้นฟลุกน้อยอยู่ในช่วงมาเกือบเกือบจะปลายยกที่สามแล้วครับมาวงในยังตีไม่ได้เลยคุณออด
โอ้โหล็อกเหนียวเลยนะครับพอเข้าในนี่เก็บอาวุธเลยนะครับรุ่งกิจ วันนี้นี่ ชกแบบรัดกุมครับอ้าวหมัดมาก็ศอกนี่แหละครับมา ประมาทไม่ได้นะครับฟลุ๊คน้อยนี่ถือว่าเป็นนักฟันที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับคิมหลวยวันนั้นก็เตะเพลินๆครับโดนทีเดียวเรียบร้อยครับหมดยกสามครับพักก่อนครู่เดียว
พลิกล็อกอีกคนหนึ่งครับมาประเภท น่าจะว่าเครื่องร้อนช้าก็หรือเปล่าครับยกนี้ยกสี่เดี๋ยวน่าจะเห็นดำเห็นดีแล้วครับคุณออส
อ่ะอยากจะทำอะไรต้องทำเลยครับบิดกันไปบิดกันมาครับวงในวงในทั้งคู่ก็ยังออกอาวุธกันไม่ชัดเจนนะครับกรรมการยงศักดิ์เลยต้องแยกครับอ่ะเป็นเกมวงนอกครับทีบอ่ะเดินเข้าโอ้ศอกครับ แต่ดูครับพอเข้าในแล้วรุ่งกิจนี่แกชิงรวบล็อกไว้ก่อนเลยครับ
แม่ ดูแล้วไม่รู้ ต้องเร็วต้องทำให้รุ่งกิจเจ็บได้นะครับถ้าเจ็บไม่ได้นี่ แม่พูดว่า ในเรื่อง ประสบการณ์ชั่วโมงเอา เริ่มเฮเอากระตุกมาสิกระตุกมากระตุกกระตุกให้ได้นะครับฟลุกน้อยกระตุกให้ได้เอากระตุกมีอ่ะพันไปแหมพลวันพลเกไปแล้ว
อ้าวนี่ครับมาเสียงฮาเสียงเฮเริ่มมาแล้วครับตอนนี้นี่ครับขอให้ฟลุ๊คน้อยเดินเร็วๆเดินเร็วๆครับมาช่องชนะยังมีอยู่ครับฟลุ๊คน้อยเอาเดิน มาแต่ว่าวงในโอ้โหลุงกิจรวบเอาไว้เลยครับมาตอนนี้เอ้า มาอาจารย์ยงศักดิ์แยกก่อนครับแยกก่อน
อ่ะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ ต้องเบียดต้องบี้อาศัยความสดครับฟลุกน้อยอ้าวโอ้รุ่งกิจสายมีมาศอกศอกยังไม่ทำงานเท่าไหร่นะครับตีไปเรื่อยครับฟลุกน้อยยัดไปเรื่อยครับอ้าวอย่าหมดนะครับรุ่งกิจห้ามหมดห้ามยืนตัวแข็งด้วยนะครับ
เอา ชน หาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวเอาดับเครื่องชนเอาฟลุกน้อย นายนายนายถอยตัวมาแทงหนึ่งมีเฮ สองดอกเอาเด้งมาเด้งสามเอาเอารุ่งกิจกอดอย่างเดียวไม่ได้แต้มนะครับเอา ขยับไปเรื่อยฟลุกน้อย
อ่ะตอนนี้ครับมา ช่วงเกมอยู่ในท้ายยกสี่อ่ะขยับเดินเข้าไปนี่ครับศอกมาแต่ว่ายังไม่โดนยังไม่โดนครับอ้าววงในตี อย่างที่คุณออสเรียนไว้ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่น้ำเงินนี่บีบน้ำหนักลงมาเพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับมามียุบมีโยนไหมฝ่ายน้ำเงินศอกโอ้โหคุณออส
อ้าว เอาละครับเอาละครับเริ่มจะทำได้เหมือนกันครับมาศอกแบบนี้นี่กันยากเลยนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่สามยกเหมือนจะไม่มีอะไรครับมาสนุกเร้าใจอ้าวยกสี่ไปปลายครับช่วงนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับใครโชว์ผลงานได้ดีนี่เอาบิดบิดบิดตีเอาละครับ
เอาชนอย่างเดียวเลยเอาฟลุกน้อยฟลุกน้อยชนอย่างเดียวเอาชน ดับเครื่องชนไม่เล่นนอกแล้วเอาการแยกวิ่งซ้ายโยนเข่าไป มารุ่งกิจรุ่งกิจต้องบังเอานายไปเสียไปเอาพลิกโอ้โห อย่านะอย่าล้อเล่นนะปลายยกแล้วด้วยเอาน้องบอล
โอ้โหนี่ครับมายังไงครับยังไงโอ้โหมวยมันวันศุกร์มาวันนี้เกือบทุกคู่เลยครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์คู่ขี้พลิกไปพลิกมาอีกแล้วมา
โอ้ สุดๆเลยครับสุดๆในรุ่นไลท์เวทครับช่อง True for You พร้อมกับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทจะไปอยู่ที่ไหนครับยังน่าสนใจนะครับฟลุ๊คน้อยเจ้าของแชมป์ครับเจอกับรุ่งกิจเอ้าบิดไปอ่ะล้มลงไปครับกรรมการยงศักดิ์งัดมาอ่ะเดินต่อครับฟลุ๊คน้อยอ่ะวันนี้นี่ชวนชวนรุ่นพี่ทะเลาะอ้าวบิดกันไปบิดกันมาครับโค้งสุดท้ายแล้วครับใครอยากจะเป็นผู้ชนะนี่ต้องโชว์ผลงานให้สวยเลยนะครับ
อ้าวหลังยกแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็ทิฟฟี่ทั้งแอนตาซินนะครับโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์ด้วยแล้วก็ฉิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังศูนย์สองนะครับหกแปดแปด สองสามสองสี่คุณสายชนผู้จัดการทั่วประเทศ
ครับนี่ครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกๆท่านเลยทีเดียวครับนี่ครับทำให้มีมวยนัดดีนัดใหญ่แบบนี้ครับ โอ้โหนี่ครับมาตื่นเต้นจริงๆครับวันนี้ผู้ชนะนี่เข็มขัดแชมป์ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์ครับในรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับพร้อมกับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทจากท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับจากคุณบิวเจซีจาก เจ เจ muaythai แล้วก็ปอฟิตเนสซาวน่าขอนแก่นครับรวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์และมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามาอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวจะรู้กันแล้วครับอาหมิง
เอา
โอ้โหนี่ครับมาโอ้โห อ้าวแล้วครับตอนนี้สถานการณ์เอาอีกแล้วครับปั่นป่วนอีกแล้วครับโอ้โหทุกคู่เลยครับวันนี้
เอา ฝ่ายแดงฟลุกน้อยไม่เข้าแล้วนะครับตั้งหลัก รุ่งกิจเป็นฝ่ายเดินไล่ คู่นี้เป็นการ ป้องกันแชมป์นะครับ ทูฟยูในรุ่นไลท์เวทด้วยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ฝ่ายแดงฟลุกน้อยน้ำเงินรุ่งกิจ มา โอ้โหจัดมวย ต่อยแล้วเบียดไปเบียดมาแล้วก็พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับนี่เลยครับต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์คุณอดิเรกศรีประทักษ์ด้วย
อ่านี่ครับ อีกประมาณหนึ่งนาทีครับอือหือโอ้ต้องยอมใจเลยครับผู้ประกบคู่มวยคุณณัฐเดช
อ่า
มาจัดที่ไรหนักใจท่านต่อทุกทีครับ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชเนี่ยนะในเรื่องคู่มวยอะไรต่างๆเนี่ยกลั่นกรองละเอียดทียิบเลยอ่ะ
ครับ
กว่าจะออกมาได้คู่นี้เหมาะไม่เหมาะเหมาะไม่เหมาะยังไงยังไงรู้เรื่องเลยแฟนจะต้องยอมรับ
ครับโอ้โหเรียกว่าขวัญใจแฟนๆครับแล้วอย่างยิ่งขวัญใจท่านรองครับโอ้โห
นะ อ้าว
แม่ลองไปก่อนออกตัวได้ทุกคู่เลยอ่ะมาดูครับเวลาอีกประมาณครึ่งนาทีอีกครึ่งนาทีครับเดี๋ยวรู้แล้วครับเข็มขัดจะอยู่ที่เดิมที่บุรีรัมย์หรือว่าจะย้ายไปอยู่ที่ระนองครับ
อ้าว นี่แหละครับปลายยกแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆท่านเลยทีเดียว ทั้ง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับคุณนิพาพันธ์ ประธานดิ่งอุทัยทัพอาสานี่นะครับหลายๆท่าน ที่ชมรายการนี้อยู่ทั่วประเทศทั่วเมืองเลยทีเดียวแล้วก็ผู้ชนะคู่นี้นะครับรับทิปพิเศษอีก ห้าหมื่น นอกจากจะเป็นแชมป์แล้วนะครับในรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โหในรุ่นนี้ในอดีตมีทั้งวิชาญสพินิจศักดิ์อดุลศรีโสธรอย่างแดนชัยยนตรกิจอภิเดชสิทธิรัตน์นะครับ
กรรมการธงชัยทองเสวกครับ ให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบแปดครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ ชนะไปด้วยสองต่อหนึ่งเสียงครับแชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับ
โอ้โหอ่ะแสดงความยินดีนะครับกับแชมเปี้ยนครับฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวและในโอกาสนี้ครับ